สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ มาอยู่กับทีมงานดำกรีนครับ นี่ครับหลังจากบาดเจ็บ เล็กน้อย <laughs> ถึงปานกลาง ออกมาลุยงานตัวที่สองครับ งานแรกที่หลังจากบาดเจ็บนี้ไปวางท่อนะครับ ไปวางท่อเสร็จแล้วเราก็มาวิ่งดินเลย แต่เราไม่ได้วิ่งไปกบท่อนะครับ เรามาวิ่งงานทอยก่อน เป็นงานทอยดินนะครับ ปรับแต่งในพื้นที่นะครับ ขุดสระแล้วก็เอาดินมาลง ปลูกของทำบ้านนะครับ โอ้ช่างเขียวจัดเต็มครับ ใส่หลายแต่ช่างเขียว ทำงานกับดินทรายนี่ทำยากครับ เอ๊ะไปปรับทางให้หน่อย ยุบแล้ว ปรับทางให้หน่อย ยุบแล้ว ไปแล้วครับไก่ย่างห้าลาว โอ้ ล้อหน้าลงเลยครับ ขึ้นล้อขึ้นล้อ ขึ้นล้อขึ้นล้อ ไปลงที่ไอ้แซกมันลงแล้วเนี่ย โอ้อันตรายครับ ตรงนี้อย่าลงเลย โอ้อันตรายมาก มันต้องถอยปื้ดเดียวเลยครับ
กี่เที่ยวครับเนี่ย
ฮะ
ลงกี่เที่ยวครับเนี่ย
ตรงนี้น่าจะประมาณร้อยเที่ยว
อ๋อร้อยเที่ยว
ไฟเปิดอีกแล้ว
ปิดไฟนะ เจ้าก็มาเปิดไฟเลย
แซมจะหายลงนี่เด้อ ลงนี่บ่ได้หรอก เอ็ก ดันต่อนี่ออกไปนู่นก่อน ตรงนี้มาไม่ได้หรอก
ไอ้อ้อมมันนี่เนาะเราหันไปพูดเนาะ
เออ เออพี่เออพี่ อันนี้ลงไม่ได้ เออดันต่อไปนู่น ดันต่อไปนู่นแล้วให้กลับตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นหลุมนะครับอันตราย เอาเสียเนี่ยถอยมาเลยบ่
ถอยมาเลยผมว่าถอยมาง่ายกว่า
บ่ง่ายดอกเป็นหลุมไหม
แม่นบอก
อืม
นี่มันต้องกลับลำหลายนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่หลุมนั่นอยู่เลยเด้ครับเบิ่งเด้อ เฮ้ยบ่อยู่เว้ย
เฮ้ยยาวเลย
เดี๋ยวอยู่
ถอยมาบ่ต้องเลี้ยวเนาะง่ายกว่ากัน เออคนเข้าใจก็ยืนอยู่ไปเออ ถ้าเข้าใจก็ เฮ้ย
หากองวะนี่เขามีกองด้วยนี่ เราต้องปิดนะจะสั่นละ เดี๋ยวมันลงเองปิดเอง
เดี๋ยวมันโต๊ะขายของเขา
<laughs> ต้องให้กันสร้างจากความเขาแล้วเนาะ ขาดทุนล้นแล้ว
เข้ามันก็ลงว่าก็ให้ไว้ว่ะ
<laughs>
พากันไปเล่นไกลๆไป
นี่ครับที่ขุดก็ไม่ไกลครับตรงนี้เลย
เดี๋ยวรถถอยหลังที่รถเนี่ยไม่เห็นเหยียบขี่แตกก้อนได้ถู
อืม
โอ้
นี่แหละหลัก
นี่ตามหลักนี่
ตรงไปนี่แล้วเราจะเป็นเสียงไหม เอาสูงไหมครับ
ก็เอาเดี๋ยวดูก่อนเอาว่าเอาพอดีแหละไม่รู้มันได้แค่ไหน
มันดันได้ไหมล่ะ มันจะดันได้ไหมล่ะ
โอ้
แต่ฝั่งนู้นอ่ะยาก
ต้องลองดูแล้ว
แต่ว่าสี่สิบคันน่ะให้มันพอดีอ่ะ
ดินแบบนี้นี่ดันยากนะครับ
อัดกองอัดกอง ปาดยอดไม่ได้หรอก
ตัดยอดไม่ได้หรอก ตัดยอดก็รถไถก็อยู่บนนี้เลยแหละ
อยู่กึกแล้ว
<laughs>
จะลองดูครับ คิดว่า
ก็ดันดันแปะแปะทำระดับให้แกเลย ใช่ไหม ดัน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 ก็ทำระดับ
เก็บเรียบมันเก็บเรียบไม่ได้หรอก
อืม
ตรงนั้นมันยุบเนี่ย
หืม
มันมันอมน้ำไหม อ๋อน้ำ
เออ ดินมันเปียกครับมันหนักครับ ดินแบบนี้นี่รถไถนี่ดันดันตายเลย
อย่างนี้แล้วมันแน่นดี
ฮะ
นี่แล้วมันแน่นดี
มันแน่นแล้วรถไถเรา ไถอะไรยากจังหน่อย นั่นน่ะเห็นปะ <laughs>
ไว้กองหน่อยนะคือไก่เทศ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ